อะไรอย่างเงี้ยเป็นไม้สูงนะผมก็ไปเที่ยว เวลาไปเที่ยวเราก็ไปรถโฟวินเอารถโฟวินไป เวลาไปเราจะไป พอข้ามแดนไปปุ๊บจะไปเจอทหารกะเหรี่ยงแล้วทหารกะเหรี่ยง KNU อ่ะ ซึ่งรักษาด่านอยู่ เด็กอายุ13ปีเองนะ13 14ปีอ่ะเฝ้าด่านสะพาย M16 เนี่ยด้ามปืนลากพื้นแหละ อาก้ามั่ง M16 มั่ง13 14 15เนี่ย จะมีหัวหน้าคนหนึ่งซึ่งจะอายุมากหน่อยเป็นผู้ใหญ่หน่อย ถ้าหัวหน้าจะใช้ปืนคาบินปืนกลมือคาบายของสหรัฐใช้ในสงครามโลกอย่างเงี้ยนะ เราไปเนี่ยเราต้องเอาเหล้าเป็นใบเบิกทางไปนะ เหล้ายาพารา คือ ยาพาราที่ซื้อเป็นขวดนะซื้อจากร้านขายยาขวดหนึ่งมันก็มีเป็น100 เม็ดมั้งเป็น100 เม็ดและยาคอเฟ เป็นเม็ดเม็ดอ่ะ